สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาส พาเพื่อน เอฟ ซี นะครับ แล้วก็เกษตรกรนะครับ ที่รักในการเกษตรนะครับ ได้มาดินคุณภาพดี เป็นโรงงานดินคุณภาพดีของพี่เขมนะครับ ซึ่งซึ่งตั้งอยู่ที่ซอย ยี่สิบสาม นะครับ อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีเรานะครับ ซึ่งเป็นกลุ่ม Young Smart Farmer ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งร่วมกันฝึกอบรมมา แล้วก็ทางพี่เขามีแนวความคิดที่จะนำเสนอดินปลูกที่มีคุณภาพสูง วันนี้ก็เป็นเกียรตินะครับที่เจ้าหน้าที่หลายท่านนะครับ ได้เดินทางมาร่วมชมนะครับ แล้วก็ดินปลูกนะครับ ผลิตดินปลูกคุณภาพสูงของพี่เข็มนะครับ ยังไงเราเข้าไปชมข้างในว่าดินคุณภาพสูงที่ว่าผลิตนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับ ที่จะช่วยให้พืชเรางอกงามโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปเน้นเรื่องการให้ปุ๋ยหรือการบริหารจัดการอย่างอื่น ถ้าดินเราดียังไงเรามีชัยไปกว่าครึ่ง เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในว่าดินดีหรือว่าดินปลูกที่ว่าคุณภาพสูงเป็นยังไงนะครับ ครับ นี่ก็เป็นโรงงานนะครับผลิตดินนะครับปลูกคุณภาพสูงนะครับของพี่เข็มนะครับ เดี๋ยวไงเราเข้าไปชมข้างในนะครับ วันนี้ก็เพื่อน เอฟ ซี และก็เกษตรกรนะครับ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ทางช่องสิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับ ซึ่งเป็นกลุ่ม Young Smart Farmer ปี หกสาม แล้วก็รุ่นพี่นะครับของจังหวัดลพบุรีนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ ดินปลูกคุณภาพสูงนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมพาเพื่อน เอฟ ซี นะครับเข้าไปชมข้างในนะครับว่าการผลิตดินปลูกนี้เป็นยังไง เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ นี่ของดีอยู่ตรงนี้นะดินตะกอนนี่เนาะ
ดินเขาเรียกว่าดินน้ำไหลไซมูล
ดินน้ำไหลทรายมูล
ครับผมดินตะกอนปากปากแม่น้ำ
ดินตะกอนปากแม่น้ำ
ครับผม
ป่าสักที่ว่ามันมาทับถมกันเรื่อยๆนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่อันนี้คือขายแบบนี้เลยคือไม่ไม่ร่อนอะไรนะต้องร่อน
ลูกค้าบางกลุ่มก็ต้องการให้ร่อนความความสวยงามเฉยๆแต่ลูกลูกค้าบางกลุ่มก็เข้าลงแปลงเลยแล้วก็
นี่ครับ เป็นดิน
ได้ครับกรอกจาก
ตะกอนนะครับที่น้ำ
ก็ก็จะเอาไปใช้
ลูกค้าต้องการ
พัดพาเอาอินทรีย์วัตถุนะครับมาทับถม ซึ่งเป็นวัตถุดิบเขื่อนป่าสักเรานะครับ ตัวนี้เราได้เปรียบคือเขื่อนป่าสักเนาะ
ถูกต้องพี่
ที่ว่ามันเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจุดประสงค์หลักที่ลพบุรีทำดินได้ดีมาก เพราะว่านี่มีวัตถุดิบ
เพราะเพราะวัตถุดิบตัวนี้ส่งส่งทุกที่เหมือนกัน
ถ้าเราไม่มีตัวนี้ต้นทุนเราสูงมากไปเอาหน้าดินที่ไหนก็ไม่ได้
ถูกต้องครับถูกต้อง
ถูกต้องไหมพี่เข็ม
ถูกต้องครับถูกต้อง
นี่ ก็ส่วนที่สอง
อันนี้มีคนซื้อขายที่เขียนในดินเนี้ย
มีแต่เขาไม่ขายให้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 
ให้ทั่วๆไป
ให้ทั่วไปมัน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 ในลักษณะที่ว่าเอ่อจะขายให้เฉพาะ
นี่ก็เป็น มะพร้าวสับ ที่จะมาผสม
ที่เขาเป็น connection ก็ขอไว้อะไรอย่างเงี้ย สับเต่าเล็กครับอย่างนี้เรียกสับเต่าเล็กผมสั่งสั่งทำพิเศษเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราเจอเราจะเจอก้อนแบบ
สับเตาเล็ก
จะใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ใช่ครับนี่ผมสั่งให้เขาสับเต่าสับเต่าเล็ก
แล้วก็ บางทีพอเจอมะพร้าวสับเนี่ยบางทีพวกขุยหรือเศษพวกนี้มันไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยมีรายละเอียดแต่นี้จะมีมันปนมา
ครับ ตัวเนี้ย ก็คือเส้นใยโพลิเมอร์ที่ว่า
พี่ใช้กี่ส่วนครับตัวนี้
ตัวนี้จะอยู่ประมาณสามส่วน
ใช้สามส่วน
สามส่วนในการ mix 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 เข้ากองครับ
ตัวตัวนี้ ดินนี่ห้าส่วน
อันนี้ห้าส่วนอันนี้สามส่วน
ดินห้าส่วนตัวนี้สามส่วนแล้วก็อีกสองส่วนเป็นมูลสัตว์
สอง
มูลสัตว์
ห้าสามสอง
มูลสัตว์
ครับผม
ห้าสามสอง
ห้าสามสองฮะ
ดิน ห้าส่วน
ครับ ตัวนี้เราอาจจะจะปรับปรับเปลี่ยนเเราเรียก
เดี๋ยวนี้ สามส่วน แล้วก็มูลสัตว์อีกสองส่วน
วัสดุในการพยุงโครงสร้างของดินเนี่ยแล้วอาจ
เพราะมันมีใบไม้เยอะอยู่นะพี่
ประมาณ หนึ่งส่วนฮะ
ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ก็เป็นองค์ประกอบทั้งหมดเลยโดยรวมที่ที่เป็นวัตถุดิบที่เข้ามาค่อน
คือ
มันมา
ข้าง
รู้สึกว่ามัน
แบบนี้เลยใช่ไหมเราไม่ได้ผสม
ใช่ครับใช่
มัน
อะไรใช่ไหม
ครับใช่
เป็นไฮไลท์ใช่
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะ
ส่วนหนึ่ง
ลพบุรีเรามีดินตะกอนเนี่ย
ถูกต้องครับลพบุรีเรามีมีวัตถุดิบ
ใช่
ครับสำหรับสูตรนะครับการทำ ดินนะครับคุณภาพสูงนะครับ ก็จะเป็น ดินตะกอนแม่น้ำนะครับซึ่งได้จากลุ่มน้ำป่าสักนะครับ ตามสันดอนต่างๆนะครับที่ว่า ไปขูดหน้าดินมานะครับซึ่งจะเป็น อินทรีย์วัตถุนะครับที่ว่า สมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะมี มะพร้าวสับนะครับซึ่งเป็นลูกเต๋าขนาดเล็กนะครับ แล้วก็จะมี ปุ๋ยคอกนะครับ อัตราส่วนก็ ดินห้าส่วนนะครับ มะพร้าวสับสามส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกสองส่วนนะครับ ซึ่งจะหมักรวมรวมกันไว้นะครับโดยใช้ เวลาสองเดือนนะครับหรือหกสิบวันนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถนำมา ใช้ได้นะครับ ซึ่งจะเป็นดินที่มีคุณภาพสูงนะครับเดี๋ยวเพื่อน เอฟ ซี ไปดูกันนะครับว่า ทางพี่เข็มนะครับหรือว่า ดินวิศวกรรมของแม่โจ้แม่โจ้นะครับซึ่งเป็นสูตรของพี่เขานะครับคุณภาพสูงและสามารถนำมาปลูก พืช ได้งอกงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า พอทำเสร็จนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ และอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการให้อากาศใต้ดินนะครับอย่างที่เพื่อน เอฟ ซี เห็นนะครับ จะเป็นตัว ไดโวนะครับ ให้อากาศนะครับเข้าไปลอดผ่านช่องดินแล้วก็ลดน้ำ ให้ชุ่มนะครับ ซึ่งจะมีความชื้นอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลาหมักนะครับประมาณสองเดือนนะครับ ถึงจะนำมาใช้ได้นี่ก็คือเป็นเทคนิคนะครับในการทำดินของพี่เข็มนะครับ ครับเพื่อนเกษตรกร หรือ เอฟ ซี อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องหมักนะครับ ไว้ตั้งสองเดือนนะครับ ก็เพราะว่าจะทำให้กระบวนการย่อยสลายนะครับ อินทรีย์วัตถุหรือว่าแร่ธาตุต่างๆนะครับ ให้เกิดประโยชน์กับพืชนะครับ แล้วก็จะมี ก๊าซเกิดขึ้น เป็นกระบวนการหมักครับ จะได้เย็นลงนะครับ ก่อนนำไปปลูกพืชนะครับ ถ้าเรานำไป ปลูกโดยที่ว่า ไม่ผ่านกระบวนการหมัก ก็จะทำให้ รากพืชของเรา หรือว่าต้นพืชของเรานะเหี่ยวเฉา หรือว่าปลูก ก็ไม่งามนะครับ ถ้าอย่างนี้ ดินพร้อมปลูกอย่างนี้ทำให้ต้นพืชของเรางอกงาม นี่ก็เป็น วิธีการนำดินไปใช้ประโยชน์ อันนี้สเปรย์ใส่ดิน
สเปรย์ไดใส่ใส่ดินก่อนที่ที่เราจะบรรจุใช่ฮะ
ตัวอื่นคล้ายกันหมดแหละแต่ตัวนี้แหละที่มันที่จะดี
หมดกัน เนี่ยแหละคือจุดสำคัญที่เป็นเป็นโนว์ฮาวของของโรงงานเราที่เป็นสูตรลับเคล็ดลับที่
ไม่ยาก
ครับ ที่ใช้อยู่ครับผม
พ่นก่อนบรรจุ
พ่นก่อน
และขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการฉีด สารปรับปรุงโครงสร้างดินนะครับ ซึ่งจะทำให้ดินมีประสิทธิภาพ สูงในการ ที่จะทำให้ต้นพืชงอกงามครับ ซึ่งเป็นสูตรของทาง สูตรดินวิศวกรรมแม่โจ้ของพี่เข็มนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามานะครับ หรือว่าเข้ามาเรียนรู้นะครับ กับทาง พี่เข็มได้นะครับ ซึ่งผมจะขึ้นเบอร์ ไว้ท้ายคลิปนะครับ และใครสนใจที่จะ นำดินนะครับไป ทดลองใช้หรือว่าไปปลูกพืชนะครับ ก็สามารถติดต่อได้เหมือนกันครับ ที่ เบอร์ของพี่เข็มนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น เบอร์ไว้นะครับ หรือว่าจะติดต่อผ่านทางช่อง YouTube ของผมนะครับ สิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับ สำหรับถุงนะครับที่ใช้บรรจุนะครับ ก็ของพี่เข็มนี่จะ ใช้หกโลนะครับ ซึ่งจะเป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ไปปลูกพืชนะครับ ให้งอกงามได้นะครับ ลองนำไปทดลองดูนะครับ ถ้าเพื่อน เอฟ ซี สนใจนะครับ ก็ ติดต่อ ผ่านมาได้นะครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์นะครับ กับทางเพื่อน เอฟ ซี และก็เกษตรกรท่านใดนะครับ ที่ มีความ สนใจนะครับ ใจรักในการทำดินปลูกนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้ นะครับกับ ฟาร์มหรือว่าสวนของตัวเองแล้วทดลองทำดูนะครับ ก็จะเป็นการประหยัดนะครับ แล้วก็ เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับทางช่องสิทธิพงษ์ ศรีวงศาครับ ได้เพื่อ ได้พาเพื่อน เอฟ ซี นะครับมา ชมนะครับการ ผลิตดินนะครับคุณภาพสูงครับ ยังไงก็ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องสิ่งใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ